โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ารู้เรื่องนี้จะทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น หลายบริษัทต้องมาปวดหัวกับการคำนวณตัวเลขแน่นอนค่ะ วันนี้เมื่อจะพามาคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้กับพนักงานได้แบบง่ายๆ โดยใช้ Copilot Microsoft 365 ในการคำนวณมาดูกันเลยค่ะ นี่คือข้อมูลยอดขายอัตราค่านายหน้า แล้วก็ยอดขายของพนักงานแต่ละคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาอัตราค่านายหน้าของพนักงานกัน โดยเราจะใช้ Copilot นะคะ โดยเราจะพิมพ์คำสั่ง prompt ไปนะคะว่า จากข้อมูลนี้ให้คำนวณหาอัตราค่านายหน้า เมื่อพิมพ์ไปแล้วนะคะ ระบบก็จะสร้างสูตรออกมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็กดแทรกคอลัมน์ตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดแทรกคอลัมน์เข้าไปแล้ว ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองหาค่านายหน้าของแต่ละคนกันค่ะ โดยเราจะพิมพ์คำสั่ง prompt นะคะว่า จากข้อมูลนี้ให้คำนวณหาค่านายหน้าของพนักงานแต่ละคน โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทุกคนดูนะคะ เราสามารถแทรกคอลัมน์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ก็จะได้ค่านายหน้าของพนักงานแต่ละคนแล้ว เห็นไหมคะทุกคนง่ายและเร็วมากๆเลยค่ะ
Microsoft 365 เป็นโปรแกรมที่มาพร้อมตัวช่วยอัจฉริยะอย่าง Copilot ที่ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น รองรับทั้ง PC แล็ปท็อป iOS และ Android ไม่ว่าจะใช้งานบน iPad หรือโทรศัพท์มือถือก็สะดวกสำหรับบริษัทที่มีฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือการจัดการเอกสารจำนวนมาก การมีตัวช่วยแบบนี้ถือว่าจำเป็นมาก Microsoft 365 มีให้เลือก 2 แบบ Microsoft 365 Personal สำหรับ 1 คน พร้อมพื้นที่คลาวด์1เทราไบต์และมาพร้อม Copilot ผู้ช่วยอัจฉริยะ Microsoft 365 Family สำหรับสูงสุด 6 คน พร้อมพื้นที่คลาวด์สูงสุด 6 เทราไบต์และมาพร้อม Copilot ซึ่งสามารถใช้งานได้สำหรับบัญชีแรกที่ลงทะเบียน สนใจซื้อสินค้าที่หน้าร้านและออนไลน์ Advice JB IT City Power by d g a n Light Microsoft Authorized Store ทั้งบน Shopee และ Lazada